สวัสดีค่ะ เมนูกับข้าวเช้านี้แม่ปินมาแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ไม่ได้ทำกับข้าวลงมา 2 วันนะคะ ก็จริงๆแล้วแม่ปินก็ทำอยู่นะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยนะคะ ก็เลยมาเจอกันวันนี้นะคะ ก็เมนูกับข้าวเช้านี้นะคะแม่ปินก็จะทำผัดกะเพราเป็ดนะคะ เป็นเป็ดสดนะคะ พ่อเปาซื้อเป็ดมาให้นะคะ แล้วก็สับไว้ให้เนาะแม่ปินก็เลยจะเอามาผัดกะเพราตอนเช้านะคะพ่อเปาจะกินผัดกะเพราเป็ดนะคะ ก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็มีกระเทียมมีพริกนะคะ เอาไปตำนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาผัดนะคะ ให้พริกกับกระเทียมมันเริ่มหอมนะคะ พอผัดพริกกับกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มหอมแล้วนะคะแม่ปินก็จะใส่เป็ดลงไป เป็ดมันก็จะเป็นเป็ดสดนะคะ ทุกคนมันก็จะแบบมีความเหนียวนะ มีความเหนียวแล้วก็สุกยากนะคะ สุกยากเลยแหละ จริงๆ ถ้าเป็นพวกเป็ดพะโล้ที่ต้มมาแล้วนะคะ มันก็จะแบบมีรสชาติอร่อยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวนะ แต่อันนี้ก็คือเหนียวนะคะแม่ปินก็เลยต้องผัดนานนิดนึงนะคะ ก็ปรุงรสชาติเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคน ก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็รสดีน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็แม็กกี้นิดหน่อยนะคะ ก็ใส่รวมๆกันไปนะคะ เดี๋ยวก็กลมกล่อมไปเองนะคะ แล้วแม่ปินก็ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ เมนูนี้นะคะ เป็ดสดนะคะแม่ปินแนะนำเลยว่าให้ใส่น้ำมันน้อยๆนะคะ อันนี้คือแม่ปินใส่น้ำมันแบบ ถ้าใส่น้อยกว่านี้ได้จะยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่ามันแบบมันเป็ดมันออกด้วยนะคะ เมนูนี้มันก็เลยจะออกแบบออกมันๆนิดนึงนะคะ แต่จริงๆถ้าเป็นพวกเป็ดพะโล้หรือว่าอะไรประมาณนี้มันก็จะผัดง่ายนะคะ ผัดแป๊บเดียวก็คือสุกแล้วนะคะ แล้วก็มันก็จะไม่ค่อยมีน้ำมันเยิ้มๆออกมานะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเป็ดสดนะคะ มันก็เลยแบบมีน้ำมันเยิ้มออกมานิดนึง แต่แม่ปินก็เติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะคะ เติมเดียวนะคะแม่ปินกะว่าจะเคี่ยวให้เป็ดมันแบบ ให้มันสุกแล้วก็ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะคะ แต่อันนี้ก็คือแบบ ต้องใช้เวลานิดนึงเลยนะคะ เพราะว่ามันจะสุกยากนะคะ แล้วก็เนื้อมันจะเหนียวด้วยนะคะ ถ้าแม่ปินแนะนำนะคะ แนะนำให้ซื้อเป็นแบบเป็ดพะโล้มาผัดจะอร่อยมากๆนะคะ ก็เมนูรสชาตินี้ก็จะออกแบบเค็มๆนะคะ ตัดหวานนิดหน่อยเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า